สมมติว่าถามคนประมาณร้อยคนนะสมมติเป็นเปอร์เซ็นต์อะ ประมาณเก้าสิบกว่าคนอะไม่เห็นด้วยมันบ้ามากอะโอ้ยถอดใจไปเลยเฮ้ยใช่เหรอไม่มีทางเลิกเลิกเลิกคิดยังไงนะอย่าทำอย่างนั้นยังไงนะอะไรเงี้ย เมื่อไหร่ก็ตามที่มี vision มีการทรงเรียกของพระเจ้ามีนิมิตที่มาจากพระเจ้ามันจะมี provision มีการจัดเตรียม ที่มาอย่างพอเหมาะพอดี ทันเวลาไม่เคยมาช้าและไม่เคยมาสายจริงๆ ถ้าพูดถึงคำว่าการจัดเตรียมนะคะหรือว่า provision ก็อีฟจะนึกถึงคำหนึ่งเป็นประโยคที่ เป็นจริงในชีวิตมาตลอดเลยที่ไหนที่มีนิมิตหรือว่าการทรงเรียกของพระเจ้า ที่นั่นจะมาพร้อมกับการจัดเตรียมของพระองค์เสมอ คือมันเหมือนกับถ้าเราจะเรียกให้เจ้า บิน เราจะให้ปีกกับเจ้า ถ้าเราจะเรียกให้เจ้าออกจากเรือ เราจะให้เจ้าเดินบนน้ำได้มันคือมันคือคำนี้เลยจริงๆเนี่ย จริงๆหลายๆครั้ง เสียงเรียกของพระเจ้าที่มาเนี่ย สมมติว่าถามคนร้อยคน เก้าสิบเก้าคนคือ say no แต่ว่า ในใจเราอะเรารู้ว่าเสียงพระเจ้า say yes เนี่ยแล้วมันเป็นความมั่นใจที่ ไม่รู้จะอธิบายยังไงแต่ว่าต้องบอกว่าความมั่นใจเนี้ย มันมาจากความสนิทด้วยค่ะ การที่เราได้รู้จักพระเจ้าแล้วเรามีความสนิทสนมในขั้นที่เรารู้ว่าพระเจ้าเป็นยังไงเรารู้ว่าพระเจ้าจะไม่มีวันนำให้เราไปเจอแบบ ความพังพินาศคือแผนการพระเจ้าเป็นแผนการที่เพื่อสวัสดิภาพไม่ใช่เพื่อทุกขภาพอันนี้คือ คือสิ่งที่เป็นพระสัญญาของพระเจ้าแล้วมันเป็นอย่างนั้นจริงๆ เมื่อเรารู้จักสิ่งที่พระเจ้าเป็น เราก็จะวางใจในสิ่งที่พระเจ้า ทำในชีวิตของเราเออหลายๆคนที่แบบสงสัยว่าทำยังไงให้เรามั่นใจในการทรงเรียกและเราจะรู้ได้ไงว่าการทรงเรียกนั้นจะมาพร้อมการจัดเตรียมที่เราแบบ เราเชื่อวางใจได้เงี้ย มันต้องมาจากความสนิทสนมซึ่งจะบอกว่าสิ่งนี้คือมันเป็นสิ่งที่ตัวอีฟเองก็ต้องเรียนรู้ตลอดชีวิตด้วยนะคือยี่สิบปีที่รู้จักพระเจ้ามาเนี่ย พระเจ้าก็ทดสอบเรื่องความวางใจมาตลอดเวลา คือเราผ่านเรื่องนี้แล้วที่คิดว่ามันวางใจยากมากแล้วเนี่ย เมื่อเราผ่านปุ๊บพระเจ้ามีเรื่องใหม่ยากกว่าเดิมอีกหรือว่าแตกต่างจากเดิมเป็นเหตุการณ์เป็น situation สถานการณ์ที่แตกต่างจากเดิมที่จะฝึกความไว้วางใจของเรา บางคนน่าจะทันนะคะน่าจะรู้จักกันดีก็คือรายการกบนอกกะลานะคะ ซึ่งมันเป็นงานที่เราเรารักมากเลยแล้วเราก็ชอบมากเราสนุกกับมันมากอะไรเงี้ย ก็ทำได้ประมาณ สองสาม ปีค่ะ แล้วช่วงที่การทรงเรียกมาถึงเนี่ยคนทั่วไปอ่ะคงคิดว่าแบบ มันบ้ามากอ่ะที่เราจะตัดสินใจเดินออกมาจากจุดที่คนเห็นว่า มันดีมากรางวัลชื่อเสียงเงินทองการยอมรับคนมากมายอยากจะไปอยู่ตรงนั้นอะไรเงี้ย จนถึงจุดหนึ่งที่ พระเจ้าก็เล่าในจิตใจว่าแบบ ให้เดินออกมาเหมือนแบบที่พระเจ้าพูดกับอับราฮัมว่า จงสละบ้านเรือนไร่นาแล้วเราจะเรียกให้เจ้าไปยังดินแดนที่เราจะบอกให้เจ้ารู้ แต่พระเจ้ายังไม่บอกตอนนั้นนะแต่พระเจ้าบอกว่า ออกมาก่อน แล้วเราค่อยจะบอกให้เจ้าไปยังดินแดน อะไรสักอย่างหนึ่งโดยลอจิกของคนทั่วไปอ่ะมนุษย์ทำงานอ่ะ ที่มีภาระการเงินต้องดูแลครอบครัวอะไรสับสิ่งอย่างค่ะเขาก็จะต้อง สมัคร ที่ทำงานใหม่เอาไว้แล้วถูกไหมที่แบบไม่รู้ว่าดีกว่าเดิมได้เงินเยอะกว่าเดิมหรือมั่นคงกว่าเดิมอะไรใดๆอย่างเงี้ยแล้วเราก็ตอนนั้นเราก็ไม่เข้าใจด้วยนะคะเรารู้สึกว่า เฮ้ยใช่เหรอ ยังไงนะอะไรเงี้ยแล้วก็ปรึกษาคนเยอะมากค่ะเยอะมากๆรอบตัว สมมติว่าถามคนประมาณร้อยคนนะสมมติเป็นเปอร์เซ็นต์ ประมาณเก้าสิบกว่าคนอะไม่เห็นด้วยแต่ อีกซีกหนึ่งอะ ที่เป็น เสียงพระเจ้าอะ มันชัดจนแบบมันเป็นเรียกว่าเป็น conviction เป็นความแน่ใจอย่างแรงกล้าว่า มันใช่ จนวันหนึ่งที่แบบ ระหว่างเราก็จำได้ว่านั่งกินก๋วยเตี๋ยวกินข้าวอะไรเนี่ย พระเจ้าก็แบบว่า now <laughs> คือตอนนี้เราก็ ใช่เหรอพระองค์ now คือเวลานี้ให้เดินไปคุยกับเจ้านายของเราเนี่ยอธิษฐานแล้วก็ถามพระเจ้าสักพักหนึ่งจนเราแน่ใจมั่นใจเราก็ใช่ นี่คือเสียงพระเจ้าแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราก็ตัดสินใจเดินไปคุยกับเจ้านาย วันนั้นก็โอเคทุกคนก็น่าจะช็อกเพราะว่าจริงๆหลายๆคนทั้งเจ้านายเราหรือว่าเพื่อน ร่วมงานต่างๆนานาอะไรอย่างเงี้ยที่ทำงานร่วมกับเราเนี่ยเขารู้สึกว่าเฮ้ยมันแบบไม่ได้มีสัญญาณอะไรเลยแล้วก็ดูเราก็ enjoy กับงานเราทำได้ดีเรา happy อะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนนั้นเราก็ยังไม่รู้หรอกว่าเขาก็ถามว่าจะไปทำอะไรต่อยังไม่รู้ก็เลยตอนนั้นก็ คุยปุ๊บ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 จนเจ้านายเราก็ เริ่มเข้าใจเรามากขึ้นจนโอเคก็บอกว่าเอ้ยเรายังรักเขาเหมือนเดิมรักทุกอย่างที่นี่เหมือนเดิมแต่ว่าเราอาจจะต้องหยุดแล้วก็เออไปทำอะไรบางอย่างอะไรเงี้ย เป็นช่วงที่ได้กลับมาแต่งเพลงเยอะมาก จริงๆก็มีบทเพลงทั้งเพลงที่หนุนจิตชูใจให้แรงบันดาลใจที่เป็นเพลงเพลงทั่วไปเนาะ แล้วก็มีโอกาสได้แต่งเพลงนมัสการ เนี่ยเป็นช่วงเวลาที่พระเจ้า ทำงานในใจเราแล้วก็มีเรื่องราวมีถ้อยคำ มีเรื่องเล่าเยอะมากที่มันกลั่นออกมาจากประสบการณ์ชีวิตของเราเป็นบทเพลง แล้วก็ย้อนกลับไปเนี่ยกลับไปแต่งเพลงอะไรเหล่านั้นหรือแบบนั้นอะไม่ได้แล้วในในช่วงชีวิตอื่น เออมันเป็นช่วงเวลาหนึ่งปีที่ที่เพลงมันไหลออกมาจากชีวิตเราเยอะมากก็ก็เลยเริ่มเข้าใจพระเจ้าว่า อ๋อ การที่พระเจ้าเรียกออกมาจากจุดเดิมจุดนั้นแล้วให้เราพัก หนึ่งปีนั้นอะเพื่อที่เราจะเป็นช่วงที่เราตกผลึกแล้วก็กลั่นกรองชีวิตประสบการณ์บทเรียนอะไรบางอย่างออกมาเป็นบทเพลง แล้วพอมาถึงวันนี้เพลงเหล่านั้นก็ ก็ได้รับ การ feedback เนาะว่า เป็นเพลงที่หนุนจิตชูใจแล้วก็ช่วยช่วยเหลือผู้คนมากมายที่มีประสบการณ์เดียวกัน ก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับ การตอบสนองการทรงเรียกนั้น แล้วทีนี้ตัดภาพกลับมาเรื่องการจัดเตรียม เชื่อไหมว่าหนึ่งปีนั้นอะ รายได้ที่เข้ามาในในบัญชีเราอะน้อยมากถ้าเทียบแล้วอะกับสมัยตอนที่เราออกมาจากที่เดิมเนาะ ประมาณสิบเท่าแต่พระเจ้าก็บอกว่า ไม่เป็นไรให้ให้วางใจแล้วเราจะเป็นพระเจ้าที่จัดเตรียม อย่างเพียงพอคือคำนี้นะอย่างเพียงพอ ไม่ใช่อย่างล้นแบบอย่างเหลือเฟืออย่างเพียงพออย่างเงี้ยปรากฏว่า สิ้นเดือนนั้นก็ มีงานจ็อบบางอย่างมีใครบางคนที่พระเจ้าก็ส่งมาดูแลเราอย่างเพียงพออย่างพอดีในยอดเงินที่เราจะต้องจ่ายอันนี้คือประสบการณ์ในช่วงชีวิตหนึ่งเนาะ ทีนี้มาอีกการทรงเรียกอีกครั้งหนึ่งที่อยากจะแชร์ก็คือตอนนั้นทำที่ The Standard นะคะซึ่งมันเป็นจุดที่แบบ หลายคนอาจจะไปดูตรงนั้นเหมือนกันเลยเหมือนกับคราวที่แล้วเลย เราก็รักงานนี้มากด้วยแล้วเราก็รักเพื่อนร่วมงานของเรารักเจ้านายของเรามากด้วยเหมือนกัน มันก็เป็นงานที่หนักเนอะเพราะว่ามันเป็นช่วงแบบที่เราสตาร์ทด้วยเราเป็น founding team ด้วยช่วงก่อตั้งอะไรเงี้ย แล้วก็ปรากฏว่า ร่างกายเราพังมากสุขภาพเราพังแบบตอนนั้นคือเป็นสารพัดโรคเกิดจากตัวเองด้วยคือมันไม่ได้เป็นความผิดของใครนะคะแต่ว่า ส่วนตัวคือเป็นเป็นพวกแบบ perfectionist เป็นพวกแบบเฮ้ยอยากจะทำเต็มที่ดีเลิศอะไรเงี้ย ไม่ไม่หลับไม่นอนทำอยู่นั่นอ่ะเออจน เรา เราสะสมความเครียดแล้วเรานอนไม่ได้ ปรากฏว่าพอนอนไม่ได้ปุ๊บภูมิคุ้มกันก็พัง แล้วก็เป็นผื่นลมพิษ ขึ้นทั้งตัวเลยเจ็ดเดือน คือตอนนั้นแบบไปหาหมอเยอะมากไปหลายโรงพยาบาลหลายศาสตร์หลายสาขา มันก็ไม่หายไป บอกเลยว่าตอนนั้นอะ ความรู้สึกในใจเรามันขยาดกลางคืนมากมันเกลียดเกลียดช่วงเวลากลางคืนมากเพราะว่าเรานอนไม่ได้ แล้วพอเราตื่นขึ้นมาเราก็เห็นตัวเองในกระจกที่มันเต็มไปด้วยผื่นลมพิษแบบนั้นอะ ทุกวันทุกคืน คือมัน มันเศร้ามากค่ะมันเป็นภาวะที่มันแบบอีกนิดนึงอะรู้เลยว่าเราจะซึมเศร้าแล้วนะเพราะว่า มันไม่รู้เกิดอะไรขึ้นในชีวิตเราร่างกายของเราแล้วมันมาจากไหนมันจะจบลงเมื่อไหร่อะไรเงี้ยตอนนั้นก็ถามพระเจ้าหนักมากถามทุกวันเลย แล้วก็มันเหมือนกับพระเจ้าก็ยังเงียบยังเงียบยังเงียบจน วันหนึ่งอีกเช่นกันเป็นตอนที่แบบนั่งโต๊ะกินข้าวกำลังจำได้เลยเป็น moment แบบ celebrate เนาะ celebrate ความสำเร็จมันเห็นการตอบรับที่ดีในงานของเราของแบบสื่อที่เราทำงานอยู่ด้วยอะไรเงี้ย พระเจ้าก็ให้ภาพไฟเขียวเกิดขึ้นแบบ now <laughs> now อ่ะ now คือแบบอีกแล้วเหรอเพราะเป็นอีกครั้งนึงพระเจ้าบอกว่า เดินออกจาก จุดเดิมอะ ไปสู่อีกจุดหนึ่ง แล้วก็เหมือนเดิมเลย ก็ยังไม่รู้จะให้ไปไหนด้วย เราก็ตัดสินใจ ก็ขอเจ้านายคุย จนสุดท้ายเข้าใจกันปุ๊บว่าโอเคเราต้องพักจริงๆแล้วก็เออเสียงในใจของเราแบบมันอาจจะต้องแบบ หยุดจากสิ่งนี้เพื่อไปทำสิ่งใหม่อะไรสักอย่างหนึ่งซึ่งยังไม่รู้ว่าอะไรอะไรเงี้ยอ่ะก็จบเรื่องนั้น เชื่อไหมวันแรกที่ตัดสินใจไปลาออก ผื่นลมพิษอะค่ะ หายไปเลยอย่างอัศจรรย์ในวันนั้นได้ได้ร่างใหม่ในคนเดิมอะแล้วเป็นคืนที่นอนหลับสนิทเป็นคืนแรกในรอบหลายปีที่เราจำไม่ได้แล้วว่าล่าสุดเรานอนหลับสนิทเมื่อไหร่อะซึ่งคนรอบข้างคือแบบหืยังไงนะเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยเหมือนกับเรายกอะไรไม่รู้ว่าที่เราแบกไว้อะ ด้วยกำลังของเราอะ วาง ให้กับพระเจ้า หมดหัวใจหมดชีวิต กลายเป็นว่า ไหล่เราเบามากเลย แล้วก็ไม่มีอะไรที่เราจะต้องกังวลอีกแล้ว เราก็ไม่รู้หรอกว่าแบบ มันเกิดอะไรขึ้นแต่ว่านี่คือสิ่งที่พระเจ้าทำแล้วมันเป็นสิ่งที่เกินความเข้าใจของมนุษย์ การทรงเรียกหลายๆครั้งเราไม่เข้าใจหรอกแต่พระเจ้าจะค่อยๆเฉลย ว่าทำไมพระเจ้าถึง ทำสิ่งนั้น แต่เมื่อเราตอบสนองด้วยความไว้วางใจความเข้าใจจะตามมาทีหลัง หนึ่งปีนั้นก็เป็นปีที่พระเจ้าจัดเตรียมอีกเช่นกันก็คือ พระเจ้าให้พักใช่ไหมคะและ restore รื้อฟื้นชีวิตอันนี้ก็ชอบเดินทางค่ะชอบท่องเที่ยวพระเจ้าส่งทริปให้เดินทางไปหลายจังหวัดหลายประเทศทั่วโลกแบบ มันมีคนแบบ offer ให้เราไปนอนบ้านเขาให้เราไปดูงานที่นู่นที่นี่ไปออสเตรเลียไปอเมริกาเกือบสองเดือนมี host แบบแต่ละรัฐอะค่ะ offer แบบบอกว่าเอ้ยมานอนบ้าน I ดิเดี๋ยว I พาเที่ยวแล้วความอัศจรรย์คือ แต่ละคนแต่ละรัฐอะ ว่างไม่ตรงกันโดยที่แต่ละช่วงเวลามันมาต่อกันอย่างอัศจรรย์ตลอดเกือบสองเดือน ทุกคนรอบข้างคือบอกว่าเฮ้ยแบบอิจฉาชีวิตเรามากเลยวันๆแบบเอาแต่เที่ยวเลยก็ว่า อย่าอิจฉาเลย เรามีพระเจ้าองค์เดียวกันเรามีพ่อคนเดียวกันและพ่อคนนี้ พร้อมจะให้สิ่งที่ดีที่สุดกับลูกทุกคน แต่ละคนไม่เหมือนกัน และตลอดหนึ่งปีนั้นคือมันแบบมันเป็นปีที่พิเศษมากๆที่เราเห็นการจัดเตรียมและการเลี้ยงดูของพระเจ้าที่เราไม่เคยขาดสิ่งดีใดๆ เออมันเป็นความแบบ ซาบซึ้งในหัวใจของเราว่า พระเจ้ารู้จัก และพระเจ้ารักเราและพระเจ้า ไม่เคยละเลยเลยแม้แต่ สักเรื่องเดียวที่มันเป็นเรื่องแบบบางทีนะมันเป็นเรื่องปัญญาอ่อนมากเลยที่เราแบบเอ้ยพระเจ้าอยากกินอันนี้อ่ะอยากทำอันนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า พระเจ้าดูแลแบบทุกอย่าง ยิ่งมากยิ่งกว่าที่เราจะทูลขอหรือคิดได้อะไรเงี้ย เมื่อไหร่ก็ตามที่มี vision มีการทรงเรียกของพระเจ้ามีนิมิตที่มาจากพระเจ้ามันจะมี provision มีการจัดเตรียม ที่มาอย่างพอเหมาะพอดี ทันเวลาไม่เคยมาช้าและไม่เคยมาสายจริงๆ อันนี้ก็หลายคนก็ถามมาเยอะมากเหมือนกันก็คือทริปที่ได้ไปนิวยอร์กล่าสุดนะคะอีแบบเคยไปนิวยอร์กครั้งหนึ่งตอนนั้นเราไปทำงาน แต่ว่าตอนที่ไปทำงานตอนนั้นอะคือมันแบบมันถ่ายงานตลอดเวลาจนเราอาจจะไม่ได้มีเวลาซึมซับแล้วก็คิดในใจเสมอว่า เอออยากกลับไปที่นี่อะอยากกลับไปเมืองนี้แบบแบบไปเที่ยวอะแบบ มีวันนึงก็เห็นแบบเพื่อนที่เรารู้จักอะเพิ่งไปนิวยอร์กใช่ไหมเราก็คิดในใจว่าเจ้าอยากไปนิวยอร์กจังเลยอะพงแล้วอยากไปแบบเร็วๆนี้ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย ก็ก็อธิษฐานในใจแค่เนี้ยอีกไม่กี่วันต่อมา มีสายโทรศัพท์เข้ามา เป็นเป็นลูกค้านะคะเป็น job ที่จะให้ไปทำ story แฟชั่นดีไซเนอร์ทริปนี้จะเกิดขึ้นภายในอีกสิบสามวันหลังจากนี้ เราก็ฮึ ทีเนี้ยแวบแรกคือมันดีใจมากแบบดีใจมากแบบเฮ้ยพระเจ้าแบบพระเจ้าฟังอยู่จริงๆแล้วมันอัศจรรย์มากแล้วให้ไปแบบทั้งทริปคือ แบบฟรีมีการดูแลในทุกสิ่งอย่างทุกค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นในทริปคือเราไปฟรีสิบวัน แล้วก็มีค่าจ้างให้ด้วย เสร็จปุ๊บอย่างที่สองใจเราก็คิดอีกว่าพระเจ้าแต่ว่าครั้งเนี้ยเอออยากให้พี่เอกไปด้วยนะพี่เออแบบอยากไปด้วยกันอะไรเงี้ยเพราะคราวที่แล้วเขาไม่ได้ไปค่ะแต่คิดถึงความเป็นไปได้คือเหลือเวลาสิบสามวันที่คนคนหนึ่งจะต้องทำวีซ่าอเมริกา คือมันจะเป็นไปได้ยังไงแล้วแบบปรึกษาคนรอบตัวใช่ไหม ถามสิบคนทุกคนบอกว่าโอ้ยถอดใจไปเลย ไม่มีทางคือบางคนแบบ ที่เขาขอก่อนหน้าเราอ่ะเขายังรอคิวแบบข้ามปีอ่ะ เออแต่เรารู้สึกว่าในใจเราลึกๆอ่ะพระเจ้าจะให้พี่เอกไปด้วยอ่ะทริปเนี้ยปรากฏว่า ได้คิวสัมภาษณ์ภายในสามวันทุกคนแบบฮะจริงเหรอเนี่ยซึ่งก็เลยเป็นสิ่งที่แบบมันพิสูจเราว่า ก็เนี่ยพระเจ้าเรียกให้ไปทำสิ่งเนี้ยเดี๋ยวพระเจ้าทำเองความอัศจรรย์ก็คือพระเจ้าก็ให้พี่เอกได้วีซ่า ประมาณอีก สี่วันมั้งก่อนจะบิน ซึ่งก็อัศจรรย์อีกคือในกระบวนการทั้งหมดทุกอย่างเนี่ย ได้วีซ่าภายในประมาณหนึ่งอาทิตย์ วีซ่าอเมริกาแล้วพี่เอกได้สิบปี ซึ่งแบบมันไม่มีทางเป็นไปได้แล้วเราก็เป็นประชาชนคนธรรมดาด้วยเราไม่ใช่ประธานาธิบดีเราไม่ใช่รัฐมนตรีอะไรใดๆเราก็ได้ไปทริปนิวยอร์กแล้วก็แบบ เออมันก็ได้ไปเก็บตกหลายๆที่ที่เราอยากจะไปได้ไปกินอาหารหลายๆร้านที่เราอยากจะกินพระคุณพระเจ้ามันแสนชื่นใจจริงๆแล้วพระเจ้าน่ารักจริงๆอะไรเงี้ยทริปนี้คือพระเจ้าร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีกำลังความสามารถอะไรเลยของของเราอะไรเงี้ยเออ คือบางทีการทรงเรียกที่มาแบบไม่เข้าใจ แต่เมื่อเราตัดสินใจตอบสนองและวางใจ เราจะเห็นการจัดเตรียมที่เกินความเข้าใจ สิ่งที่ตาไม่เห็นหูไม่ได้ยิน และสิ่งที่มนุษย์คิดไม่ถึง คือสิ่งที่พระเจ้าจัดเตรียมไว้ให้กับคนที่รักพระองค์ค่ะ